เพื่อนๆที่ทำขนมนะคะ จะทราบกันดีว่าไข่คือส่วนผสมหลักๆเลยในการทำขนมนะคะ ส่วนใหญ่นะ เพราะฉะนั้นค่ะในความรู้เรื่องขนาดไข่อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าตามท้องตลาดเราก็จะมีไข่ไซส์หนึ่งไซส์สองไซส์สามไซส์สี่ไซส์ศูนย์อะไรเงี้ย เมื่อก่อนก็จะคิดว่ายิ่งเบอร์มากขึ้นอ่ะน้ำตัวไข่จะยิ่งใหญ่ขึ้นแต่กลับกันนะคะ เบอร์ศูนย์คือใหญ่สุด แล้วก็หนึ่งใหญ่รองลงมานะคะ เอ่อแล้วก็น้ำหนักไข่แต่ละไซส์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะในการทำขนมมาหลักๆเขาก็จะใช้ใช้ไซส์ประมาณเบอร์สองกับเบอร์สามนะคะ เบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ยน้ำหนักไข่จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า กรัมไม่รวมเปลือกนะคะ น้ำหนักไข่ขาวก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กรัม แล้วไข่แดง ยี่สิบ กรัมต่อไข่หนึ่งฟองนะ ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะก็ถ้า ในสูตรเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะระบุว่าจะใช้ไข่ไซส์ไหน แต่ในกรณีที่ว่าเขาไม่ได้ให้ไม่ได้ระบุเลยว่าให้ใช้ไซส์ไหนนะคะ แค่บอกว่าไข่หนึ่งฟอง ไข่สองฟอง อันนี้ก็ให้ คาดการณ์คร่าวๆว่ามาตรฐานถ้าเป็นสูตรไทยเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่เบอร์สองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสูตรของต่างชาติเมียวก็อยากจะแนะนำอาจจะไปได้ถึงเบอร์หนึ่งเลยนะคะ เพราะไข่ที่นั่นเขาก็จะค่อนข้างใหญ่กว่าไข่ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะความรู้เรื่องไซส์แล้วก็ในสูตรนะคะ เวลาเขาบอกไซส์ไหนก็ให้ใช้ตามเขาให้เป๊ะๆนะคะ แต่ถ้าไม่บอกก็คือเบอร์สองค่ะ